องหนึ่งอ่ะ
วันนี้สำหรับสำหรับหนัง
ครับ
หนังเรื่องแรก
เรื่องแรก
เออก็ยากครับก็ยากเพราะว่ามันด้วยเออมันเหมือนมันเหมือนเราถนัดอย่างหนึ่งแล้วเราไปทำอีกอย่างหนึ่งอะมันเหมือนมันเป็นมันมันเป็นการเปลี่ยนศาสตร์ระดับหนึ่งเลยมันเหมือนแบบว่าศาสตร์ภาพยนตร์ก็อีกแบบหนึ่งศาสตร์ซีรีส์ก็อีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยพอเราทำงานไปเรื่อยๆมันก็รู้ว่า
นนนนระวังไม่ระวังไม่
เออมัน ได้ครับมัน มันก็หลายๆอย่างที่มันแตกต่างกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบ เหมือนรื้อใหม่หมดเลยอะเหมือนก็ต้องแบบหาความรู้ใหม่แบบศึกษาใหม่คุยกับคนในกองอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ต้องแบบ
มันยากขนาดไหนนะนนท์
เออ ก็ ถ้าถามว่ายากขนาดไหนก็ คือยากทุกซีนนะครับไม่มีซีนไหนง่ายเลย ก็คือแบบ ไมเกรนขึ้นตลอด คือทุกคิวที่ไปถ่ายคือไมเกรนขึ้นตลอดอะไรเงี้ย
หรอ แสดงว่ามันเครียดถึงขั้นแบบต้องทานยาหรืออะไรไหมลูก
ปี
เออมันไม่ได้มันมันมันกดดันแหละครับมันกดดันด้วยความมันเป็นหนังเรื่องแรกด้วยอะไรเงี้ยมันก็กดดันแล้วก็
อืม
เออนอนน้อยด้วยเพราะว่าตอนนั้นเหมือนถ่ายห้าห้าสิบห้าอยู่ด้วยแล้วก็เหมือนแบบพอเราซีรีส์มาเป็นหนังอีกแล้วหนังเราก็ยังไม่เรายังไม่รู้เรื่องอีกมันก็
อืม อ่า อืม เออ
มันเหมือนมันอะไรหลายๆอย่างมันมันสวิตช์ไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนแบบบางที
คือรูปแบบรูปแบบมันต่างจากการแสดงซีรีส์เล่นซีรีส์เหรอ
ต่างครับต่างต่างต่างระดับหนึ่งเลย
คือ
ครับ
แต่นนท์ชอบแล้วหลงเสน่ห์ไหม
ตอนนั้นนนท์ก็อยู่กับ
เออคือคือเราชอบอยู่แล้วเราชอบแล้วแล้วเราอยากเล่นภาพยนตร์อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ เราดูมันยังไม่รู้ว่าเราดูเราศึกษาแหละแต่เรายังไม่ได้ลองไม่ลองใช้อ่ะพอมามาลองใช้ได้รู้ว่าอ๋อยังไม่พอ
อ่า
มันก็เลยต้องแบบว่าจริงๆคือไม่ได้ไม่ได้ว่ามันเหนื่อยจนเข็ดกับไม่เล่นหนังอีกอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่คือยิ่งอยากเล่นด้วยซ้ำว่าอยากแบบเรื่องต่อไปก็ยิ่งอยากพัฒนาให้มันดีขึ้นอีกอะไรอย่างเงี้ย
กับความเครียดที่เรารับบทมาอะไรอย่างเงี้ยเราเล่นหนังมาทั้งเล่นแสดงมาทั้งชีวิตแล้วพอมาเจอนี้ทำไมเราถึงบอกว่ามันแบบมันแตกต่างศาสตร์มันต่างไปขนาดไหนอะ
เออ เอาง่ายๆครับอย่างซีรีส์อย่างเงี้ยแพลตฟอร์มมันคือ แท็บเล็ตทีวีเจ็ดสิบนิ้ว
อ่าแต่พอเป็นหนังมันจอใหญ่
แล้วก็ แล้วก็โทรศัพท์
อืม
แล้วความยาวมันคือหนึ่งตอนในหนึ่งชั่วโมง แล้วบางเรื่องเนี่ยมีสิบสองตอนนั้นน่ะเท่ากับว่าเรื่องนั้นน่ะสิบสองชั่วโมง
อืม อืม
เล่นไปเลยเล่นอะไรก็เล่นไปเถอะแต่พอเป็นหนังเนี้ยทุกอย่างมันถูกรวบรัดภายในชั่วโมงครึ่งหรือสองชั่วโมงแล้วสเกลมันใหญ่กว่านั้นเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยอะไรหลายๆอย่างที่เราแบบ
อืม
เราเป็นนักแสดงสายแบบค่อยๆไต่ค่อยๆเล่นค่อยๆแบบต้องมีคนต้องมีคนแบบค่อยๆพา situation มันไปอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาเจอหนังมันต้องแบบ
อืม
hit point hit point hit point อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบ ยากระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อฮะ
แปลว่าตอนนี้ก็คือติดใจงานหนังมากกว่าแล้ว
เออไม่เชิงว่ามากกว่าก็รับหมดครับผมนี่ผู้จัดการอยู่ข้างๆนะครับขอเบอร์ได้นะครับผู้จัดคนไหนนะครับ
เออ
ๆแต่ถ้ามาอีกเรื่องสองเรื่องก็รับได้
นั่นนนอย่างอาการ
อะไรนะฮะ
ถ้ามาอีกเรื่องสองเรื่องก็รับได้
เออจริงๆถ้าสุดท้ายมันคืออยู่ที่ตัวบทอยู่แล้วเพราะว่ายังไงเรารับเลือกรับเล่นเรื่องนี้ก็เพราะว่ามันก็ก็เพอด้วยตัวบทของมันที่เราสนใจอยากจะเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
คือคือการตัดสินใจรับรับรับหนังหรือไม่รับจะดูดูที่บทก่อนเลย
อาการไมเกรนนิดนึงลูกตอนที่เรา
ใช่ครับเรารู้บทก่อนครับผม
เออ อาการไมเกรนที่เราบอกอาการมันแสดงอาการยังไงบ้างที่เราบอกว่าเราเราเป็น
มัน มันมันก็ไมเกรนทั่วไปอะครับมันก็ตึงๆแบบตรงแบบคอตึงแบบตึงอะไรอย่างเงี้ยแบบหายเออก็ก็แค่แบบปวดหัวอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเรารักษายังไง
ไม่ได้ถึง
แม่นวดครับ
ก็
อ๋อ
ไม่ไม่หาหมอหาหมออะไรอย่างงี้
หาย
ดีขึ้นเออล่าล่าสุดก็จัดกระดูกมาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ
ไหม
แต่กระดูกมาด้วย
ใช่ใช่แต่แต่มันเออมันเหมือนมันเป็นเรื่อยๆอะมันเหมือนแบบ ไม่ไม่รู้มันเป็นอะไรไม่ไม่มีความรู้เรื่องหมอเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เหมือนแบบ
เออ
คือเวลาไปกองก็จะให้แม่ไปด้วยทุกทุกครั้งแล้วเพราะว่าถ้าเราไปไมเกรนขึ้นมาอากาศร้อนนิดหน่อยอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ไมเกรนขึ้นมาเราไม่รอดแล้วเราก็ต้องแบบให้แม่ช่วยแบบ
เออ
เราได้ถามหมอไหมถึงระยะยาวอ่ะระยะยาว
ช่วยบรรเทา เออยังไม่ได้ว่างไปหาหมอแบบปรึกษาระยะยาวเลยครับเพราะว่าคิดว่ามันมันยังไม่ว่างต่อให้แบบว่าหมอขอความร่วมมืออะไรเราก็อาจจะยังให้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
เรากลัวไหมกลัวจะมีแบบ
เมื่อกี้ณนนท์บอกว่าเรามีตัดกระดูกด้วยคือ
จัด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 กระดูกจัดกระดูก
จัดจัดกระดูกอ๋อโอเคตกใจนึกว่าไปตัดกระดูก
น่ากลัวเหมือนกันนะจัดกระดูก ครับ
เออ
เรากลัวจะมาแบบมีผลระยะระยะยาวต่อการทำงานอะไรอย่างเงี้ยปะ
ก็คือจะ
คือสุดท้ายมันมีผลระยะยาวอยู่แล้วอะเพราะว่าผมเอออย่างร่างกายผมตอนเนี้ยผมไปตรวจมาเอยไปฟิตเนสมาอย่างเงี้ยตอนตอนแรกไปฟิตเนสเงี้ยเขาก็เช็คเมตาบอลิซึมในร่างกายมันก็เท่าคนอายุยี่สิบเก้าอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม เออ
มันก็เหมือนมันก็ใช้ร่างกายเกินกว่าเกินกว่าวัยไปเยอะแล้วแหละเพราะว่า
เกินอายุเรา
แต่แต่มันก็เออด้วยอะดรีนาลีนเรายังมีอยู่อะด้วยวัยเราที่เรายังเรายังมีไฟเรายังมี
อ่า
passion อยู่อะมันก็ยังทำได้อะไรเงี้ยแต่ระยะยาวมันก็อาจจะ
อืม
ก็ก็เดี๋ยวอาจจะต้องดูแบบจังหวะที่เหมาะสมในการต้องอาจจะต้องพักรีแบบ รีร่างกายตัวเองจริงๆแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ
อ่ะ
แต่วันนี้กำลังใจไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่วันนี้กำลังใจก็เพียบเนาะ
ปล่อยมันปล่อยมันเออ
ครับกำลังใจเพียบ
ยังไงฮะโอมาเอามาให้กำลังใจด้วย
ก็ชวนทางค่ายเลยครับชวนทางค่ายเลยก็ก็คือก็ด้วยด้วยความเรา
โอเค
เราก็สนิทกับคนเยอะอะไรอย่างเงี้ยจริงๆพี่เจพี่ออฟอะไรเงี้ยเขาก็ชวนแต่ก็ก็ติดงานอะไรอย่างเงี้ยครับก็เราก็อยากเราก็อยาก
อืม อืม
เรียกว่าอะไรเดียวเราก็อยากให้คนที่เรารักอ่ะแล้วเขารักเรามาอยู่ใน อีก step หนึ่งของเราในการที่แบบเราก้าวไปอีก step อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อันนั้นนนท์ก่อนก่อนหน้านี้พี่สาวมุกติดโควิด
ครับ
เห็นเราไปเอาของไปให้กินถึงที่บ้านเลย
อ่ะ เออ
ครับ
เป็นห่วงพี่สาว
เออนางเหงาครับ
ยังไง
นางเหงาแล้วเราก็
เออ
คือผมก็ไปเตะบอลพอดีผมไปเตะบอลแล้วมันสนามมันใกล้บ้านพี่มุกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเออก็เดี๋ยวเนี่ยกินข้าวกับทีมบอลเสร็จเดี๋ยวซื้อข้าวเดี๋ยวไปให้อะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะ
อืมรู้ไหม
แฟนๆก็บอกว่า
พี่มุก
รู้ไหมว่าพี่เราแบบซึ้งมากกับกับน้องชายคนนี้ที่แบบห่วงเขาขนาดนั้นอะไรเงี้ย
ร้องไห้เลยครับโทรโทรเสร็จโทรร้องไห้แบบอุ้ยแกฉันซึ้งซึ้งอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่
แฟนๆก็บอกว่าช่วงนี้นกมุกกับณนนท์แบบสนิทกันเป็นพิเศษเลย
เออก็มันก็น่าจะเป็นช่วงแหละครับผมมันก็หมายถึงว่ามันก็มันก็มันจะมีช่วงที่มันแบบอยู่ดีๆมาโคจรมาอยู่ใกล้ๆกันที่มันจะแบบที่มันจะติดต่อกันง่ายอะไรเงี้ยอย่างแบบช่วงก่อนก็ไม่ได้สนิทกับพี่เต
อืม อืม อืม
เท่านี้อะไรเงี้ยเหมือนมันมันไม่ได้สนิทดิไม่ใช่คำว่าสนิทใกล้กันเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็ต่างคนต่างใช้ชีวิตต่างคนต่างทำงานอะไรเงี้ยพอมันมีจังหวะที่มันแบบโคจรมาว่าโอเคงานผมเริ่มงานผมเริ่มเบานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบเออพอเจอกันได้พอแบบคุยกันได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วเราให้
หรือว่าแบบ
คำแนะนำเกี่ยวกับการติดโควิดยังไงในที่เราติดมาก่อน
เออเราก็คือเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้มีอาการอะไรเยอะอย่างเงี้ยเขาก็แค่แบบเจ็บคออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ผมไม่รู้จะแนะนำอะไรเหมือนกันเพราะว่าเขาก็บอกกันมาว่ากินยาตามอาการ
อ่า
ปวดหัวก็กินก็กินก็กินพาราเออ
เออ
เจ็บคอก็กินยาแก้ไออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเพราะตอนผมเป็นตอนนู้นอ่ะมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้ไม่ได้มีอาการอะไรเลยอย่างเงี้ย
เออ อื
มีการให้ให้กำลังใจเขายังไงบ้างคะ
ใช่ อะไรนะฮะ
มีการให้กำลังใจมุกยังไงบ้างตอนติดโควิด
เออ เวลานางเหงานางจะโทรมาคุยนางนางจะโทรมาคุยอะไรอย่างเงี้ยนางจะแบบหาเพื่อนคุยนะเพราะว่านางนางนางแบบนางนอนดึก
อืม หาเพื่อนคุย อืม
อ่า
แล้วเราก็นอนดึก
เออ
อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็คุยก็คุยก็แบบคอยอยู่เป็นเพื่อนคอยให้กำลังใจ
โอเค ได้โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค
ครับผม
อินเสิร์ตลูก
นั่น นั่นนั่นกังวลไหมคุณโฟคุณโฟกัสเรื่องความสัมพันธ์ของเรา
ไม่จบยังไม่จบยังไม่จบ
อะไรนะครับ
กังวลไหมคุณโฟกัสเรื่องความสัมพันธ์ของเรากับมุกอะ
เออไม่ได้กังวลครับครับผมไม่ได้กังวล
พอแล้ว
เพราะเหมือนมุกตอนนี้เขามีกระแสข่าวว่าเขามีปัญหากับแฟนเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเราเข้ามาพอดีมันเป็นจังหวะที่คุณคุณอาจจะโฟกัสอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่รู้เรื่อง
ตอนนี้ก็ก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยก็ก็ผมก็ทำงานอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเคพอแล้วนะคะอินเสิร์ต
ใช่ครับผมครับ
โอเคโอเคขอ
ค่ะ
ครับ